คุณเคยเจอวันที่ทุกอย่างเหมือนจะพังทลายรอบตัวไหม ฉันให้เงินแม่แท้เพื่อรักษาโรค แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้ฉันแทบช็อก สามีฉันกลับพูดคำพูดที่เย็นชาจนใจสลาย แล้วลมหายใจของแม่เริ่มเปลี่ยนไป คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น อย่าเลื่อนผ่านเพราะสิ่งที่ฉันเจอในโรงพยาบาลนี้ จะทำให้คุณต้องลุ้นจนตัวสั่น ฉันให้เงินแม่แท้เพื่อรักษาโรคสามีฉันโกรธบอกว่า ไม่มีหน้าที่เลี้ยงแม่ยาย กลิ่นยาฆ่าเชื้อในโรงพยาบาลติดปลายจมูกตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไป แสงไฟขาวแข็งสะท้อนพื้นเงาเหมือนน้ำแข็งทำให้ดวงตาแสบพร่า เสียงเครื่องวัดชีพจรของแม่ดังติดสม่ำเสมอ แต่หัวใจฉันเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ฝ่ามือแม่อุ่นและแห้งฉันกำธนบัตรไว้แน่นจนขอบกระดาษบาดผิว เหงื่อเย็นไหลตามสันหลังทั้งที่ห้องปรับอากาศหนาวจัด เมื่อฉันวางเงินบนเคาน์เตอร์เสียงโลหะกระทบถาดดังแกรง พยาบาลเงยหน้ามองด้วยสายตาเร่งรีบเหมือนเวลาไม่มีพอสำหรับใคร ฉันหันไปสบตาแม่เห็นแววขอโทษปนความกลัวในดวงตาที่อ่อนล้า ลมหายใจฉันติดขัดเหมือนมีใครกดอกไว้ โทรศัพท์สั่นในมือเสียงสั่นสะเทือนผ่านกระดูก ชื่อสามีปรากฏบนหน้าจอเหมือนเงาดำที่คลุมหัวใจ ฉันรับสายเสียงเขาแข็งและแห้งไร้ความอบอุ่น เขาพูดช้าและหนักแน่นว่าไม่มีหน้าที่เลี้ยงแม่ยาย คำพูดนั้นกระแทกโสตประสาทเหมือนแก้วแตกใส่พื้น ฉันมองกระจกสะท้อนตัวเองเห็นใบหน้าซีดและตาแดง กลิ่นแอลกอฮอล์ลอยขึ้นอีกครั้งทำให้คลื่นไส้ตีขึ้นคอ เสียงติ๊ดของเครื่องวัดชีพจรดังชัดขึ้นราวกับจงใจ นิ้วฉันสั่นเงินในถาดยังไม่ถูกดันกลับมา แม่ไอเบาๆเสียงแหบเหมือนกระดาษขาด ฉันก้มลงใกล้ได้ยินลมหายใจของแม่เสียดสีเหมือนลมผ่านกิ่งไม้แห้ง ความเงียบในห้องหนาขึ้นจนหูอื้อ ฉันรู้สึกถึงสายตาคนรอบข้างที่มองมาอย่างเผลอเรอ เสียงสามียังดังจากโทรศัพท์ที่วางค้างบนเคาน์เตอร์ คำแต่ละคำบีบคั้นเหมือนมือที่มองไม่เห็น ฉันกลืนน้ำลายฝืนยืนให้ตรงทั้งที่เข่าอ่อน พยาบาลขยับถาดเงินเข้ามาใกล้ฉันอีกนิด ไฟเหนือศีรษะกระพริบหนึ่งครั้งและเสียงติ๊ดก็เปลี่ยนจังหวะ ไฟเหนือศีรษะกระพริบหนึ่งครั้งและเสียงติ๊ดก็เปลี่ยนจังหวะ หัวใจฉันเหมือนถูกบีบแน่นเสียงนั้นดังทะลุเข้าไปในออกอพยาบาลเงยหน้าขึ้นสีหน้าเคร่งขึ้นโดยไม่พูดอะไร รองเท้ายางของเธอเสียดสีกับพื้นเกิดเสียงเอี๊ยดที่ทำให้ขนลุก ฉันขยับเข้าใกล้เตียงแม่กลิ่นเหงื่อผสมยาฉุนขึ้นจนเวียนหัว ปลายนิ้วแม่เย็นลงอย่างชัดเจนแม้ฝ่ามือฉันจะอุ่น ฉันกระซิบเรียกชื่อแม่เสียงตัวเองสั่นเหมือนลมหายใจคนป่วย ดวงตาแม่เปิดขึ้นช้าๆแล้วปิดลงอีกครั้ง โทรศัพท์ยังไม่ถูกตัดสายเสียงสามียังคงแข็งกร้าว เขาถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจว่าเงินมาจากไหน คำถามนั้นแทงเข้าใจกลางอกฉันหายใจไม่เต็มปอดเสียงรอบตัวเริ่มไกลออกไปเหลือเพียงเสียงติ๊ดที่ถี่ขึ้นฉันมองถาดเงินอีกครั้งธนบัตรเรียงไม่สวยมุมยับเหมือนชีวิตฉัน มือฉันดันถาดไปข้างหน้าอย่างช้าๆความรู้สึกหนักอึ้งถ่วงแขนพยาบาลรับไปทันทีนิ้วเธอเย็นและแข็งเหมือนโลหะเสียงถาดถูกยกหายไปหลังเคาน์เตอร์ทิ้งความว่างเปล่าไว้ตรงหน้าลำคอฉันแห้งผากกลิ่นอากาศเหมือนขาดออกซิเจนเสียงฝีเท้าคนเดินผ่านดังเร็วขึ้นเหมือนเวลาถูกเร่งม่านกั้นเตียงถูกดึงเสียงผ้าครูดกันทำให้ใจหายวาบฉันยืนชิดเตียงมากขึ้นเห็นเส้นเลือดบนแขนแม่ชัดเจนผิวหนังบางจนเห็นความเปราะบางที่ไม่เคยอยากยอมรับฉันนึกถึงวันที่แม่ยิ้มให้ฉันในครัวกลิ่นข้าวสวยยังติดจมูกความทรงจำนั้นชนกับกลิ่นโรงพยาบาลอย่างรุนแรงเสียงติ๊ดดังยาวขึ้นเล็กน้อยก่อนจะกลับมาถี่อีกครั้งหัวใจฉันเต้นตามจังหวะนั้นโดยไม่รู้ตัวโทรศัพท์สั่นอีกครั้งเสียงสามีเปลี่ยนเป็นเย็นชาเขาพูดถึงค่าใช้จ่ายพูดถึงความไม่จำเป็นคำว่าไม่จำเป็นลอยวนในหัวเหมือนควันดำฉันกำผ้าปูเตียงแน่นเนื้อผ้าหยาบเสียดฝ่ามือจนเจ็บแม่ขยับตัวเล็กน้อยเสียงลมหายใจคลืดคราดฉันก้มลงใกล้ได้ยินเสียงนั้นชัดจนหูอื้อพยาบาลอีกคนเข้ามาสีหน้ารีบร้อนกว่าเดิมเธอมองจอเครื่องวัดแล้วขมวดคิ้วเสียงติ๊ดเริ่มไม่สม่ำเสมอเหมือนมีใครเคาะประตูผิดจังหวะความหนาวแล่นจากพื้นขึ้นมาถึงเข่าฉันรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ขมับไหลลงข้างแก้มกลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้นจนแสบจมูกโทรศัพท์ในมือหนักเหมือนก้อนหินฉันยังไม่วางสายเสียงสามีแทรกเข้ามาเป็นช่วงๆคล้ายคลื่นกระแทกโขดหินฉันมองหน้าแม่อีกครั้งแสงไฟสะท้อนเปลือกตาที่ปิดสนิทความเงียบระหว่างเสียงติ๊ดขยายยาวขึ้นนิดเดียวแต่ยาวพอให้ใจหายพยาบาลเอื้อมมือมาจับข้อมือแม่วัดชีพจรอย่างเร็วสีหน้าของเธอเปลี่ยนไปในเสี้ยววินาทีฉันยืนนิ่งลมหายใจตื้นและถี่เสียงรอบตัวเหมือนถูกดูดออกเหลือเพียงเสียงในหัวคำพูดของสามียังดังซ้ำไปมาเหมือนคำสาปที่ไม่จบฉันรู้สึกถึงแรงสั่นจากเตียงแผ่วและไม่สม่ำเสมอมือฉันยังจับมือแม่แน่นแม้ความเย็นจะเพิ่มขึ้นหัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเสียงติ๊ดดังอีกครั้งเปลี่ยนเป็นจังหวะที่ฉันไม่คุ้นเคยพยาบาลหันไปเรียกใครบางคนเสียงเร่งด่วนแหลมขึ้นฉันยืนอยู่ตรงนั้นระหว่างเสียงเครื่องจักรกับเสียงคนในโทรศัพท์อากาศรอบตัวอึดอัดเหมือนห้องเล็กลงเรื่อยๆกลิ่นกลเสียงและสัมผัสทุกอย่างทับซ้อนกันจนเวียนหัวฉันรู้สึกว่าบางอย่างกำลังถูกดึงออกไปช้าๆจากปลายนิ้วฉันฉันรู้สึกว่าบางอย่างกำลังถูกดึงออกไปช้าๆจากปลายนิ้วฉันแรงจับจากมือแม่อ่อนลงเหมือนผ้าชื้นที่ถูกบิดเสียงเครื่องวัดดังถี่และแหลมขึ้นจนแสบแก้วหูพยาบาลขยับตัวเร็วเสียงล้อเตียงกระแทกพื้นดังครืดฉันมองไปรอบๆไฟขาวสว่างเกินจริงจนทุกอย่างดูซีดกลิ่นเหงื่อคนป่วยผสมกับยาฉุนจนหายใจลำบากโทรศัพท์ในมือยังเปิดลำโพงเสียงสามีดังลอดออกมาเขาพูดถึงภาระพูดถึงความไม่ยุติธรรมคำพูดเหล่านั้นลอยปะทะกับเสียงเครื่องจักรฉันพยายามโฟกัสที่หน้าแม่แต่ภาพกลับสั่นไหว เปลือกตาแม่กระตุกเล็กน้อยเหมือนพยายามฝืนตื่น ฉันก้มลงใกล้ได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วราวกับจะขาด พยาบาลคนหนึ่งยกมือขึ้นส่งสัญญาณให้เงียบ ความเงียบกดทับลงมาทันทีแม้เครื่องยังส่งเสียง หัวใจฉันเต้นแรงจนรู้สึกถึงชีพจรในลำคอ เหงื่อเย็นไหลลงหลังคอทำให้เสื้อแนบผิวอย่างอึดอัด ฉันกลืนน้ำลายรสขมติดปลายลิ้น ภาพความทรงจำผุดขึ้นไม่หยุดเสียงแม่เรียกชื่อฉันในวัยเด็ก กลิ่นแกงจืดลอยมาในหัวตัดกับกลิ่นโรงพยาบาลอย่างโหดร้าย เสียงเครื่องดังยาวขึ้นครู่หนึ่งแล้วกลับมาเป็นจังหวะสั้น พยาบาลอีกคนเข้ามาใกล้ ฉันเห็นแววตาที่ไม่อยากสบ มือเขาจัดสายต่างๆบนตัวแม่อย่างรวดเร็ว สายยางเสียดสีกับผิวหนังเกิดเสียงเบาแต่ชัด ฉันรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ผิดที่ผิดเวลา โทรศัพท์สั่นอีกครั้งเสียงสามีลดลงเป็นเสียงต่ำ เขาพูดถึงเงินที่หายไปเหมือนมันสำคัญกว่าลมหายใจตรงหน้า ฉันกำโทรศัพท์แน่นขอบเครื่องกดเข้าฝ่ามือจนเจ็บ แต่ฉันไม่ปล่อยสายเหมือนถูกบังคับให้ฟัง แม่ขยับริมฝีปากเล็กน้อยเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันโน้มตัวลงใกล้หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ลมหายใจอุ่นน้อยมากกระทบแก้มฉัน กลิ่นยาผสมกลิ่นลมหายใจนั้นทำให้ตาฉันแสบ เสียงเครื่องเริ่มเปลี่ยนอีกครั้งจังหวะไม่สม่ำเสมอ พยาบาลหันมามองหน้าฉันเพียงเสี้ยววินาที แววตานั้นทำให้ท้องฉันจมลงเหมือนตกจากที่สูง มือฉันสั่นจนต้องจับขอบเตียงพยุงตัว เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังจากด้านนอกม่าน ม่านถูกเปิดออกแสงจากทางเดินสาดเข้ามาแรงกว่าเดิม อากาศเย็นพุ่งเข้ามาปะทะผิวเหมือนลมมีด ฉันได้ยินเสียงเรียกชื่อแม่ดังขึ้นชัดเจน โทรศัพท์ยังส่งเสียงสามีแทรกเข้ามาเป็นระยะ คำพูดเขากลายเป็นเสียงแตกพร่าในหัวฉัน ฉันรู้สึกถึงความตึงในหน้าอกเหมือนหายใจผ่านผ้าหนา นิ้วมือแม่กระตุกอีกครั้งแล้วนิ่งไป ฉันกำมือแม่ไว้แน่นไม่สนความเย็นที่เพิ่มขึ้น เสียงเครื่องดังยาวกว่าเดิม คราวนี้เหมือนลากยาวไม่จบ พยาบาลขยับเข้าใกล้เตียงมากขึ้นสีหน้าเคร่งเครียด ฉันยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเสียงเตือนกับเสียงคนที่ยังโกรธอยู่ปลายสาย ความรู้สึกหนักอึ้งกดลงมาจากเพดาน กลิ่นแสงและเสียงปะทะกันจนหัวหมุน ฉันรู้ว่ามีบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่ฉันยังยืนอยู่ตรงนั้นจับมือแม่แน่นท่ามกลางจังหวะเสียงที่ไม่เหมือนเดิม แต่ฉันยังยืนอยู่ตรงนั้นจับมือแม่แน่นท่ามกลางจังหวะเสียงที่ไม่เหมือนเดิม เสียงเตือนจากเครื่องดังซ้ำๆจนเหมือนค้อนเคาะขมับ พยาบาลโน้มตัวเข้ามาใกล้สีหน้าเคร่งจนฉันไม่กล้าถาม แสงไฟเหนือเตียงส่องลงมาจนเงาใต้ตาแม่ลึกขึ้น ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นจากปลายนิ้วตัวเองเหมือนไฟฟ้าวิ่งผ่าน อากาศในห้องหนัก และอับทั้งที่เครื่องปรับอากาศทำงานเต็มที่ กลิ่นโลหะบางอย่างลอยปนกับกลิ่นยาทำให้ลิ้นชา เสียงฝีเท้าด้านนอกเพิ่มจำนวนเหมือนคนกำลังรวมตัวโทรศัพท์ในมือยังอุ่นจากความร้อนเสียงสามียังไม่หยุดเขาพูดถึงข้อตกลงพูดถึงหน้าที่ด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวคำว่าหน้าที่สะท้อนในหัวฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันมองหน้าแม่เห็นรอยย่นเล็กๆข้างปากที่คุ้นเคยลมหายใจแม่เบาลงจนแทบมองไม่เห็นการขยับฉันนับจังหวะในใจตามเสียงเครื่องอย่างไม่รู้ตัวหนึ่งสองสามแต่จังหวะกลับหลุดหายหัวใจฉันกระตุกแรงจนเจ็บแปลบริษัทพยาบาลยกมือขึ้นอีกครั้งส่งสัญญาณให้ถอยฉันก้าวถอยเพียงครึ่งก้าวแต่ยังไม่ปล่อยมือแม่ผ้าปูเตียงยับใต้ฝ่ามือเสียงผ้าขาดเบาๆดังขึ้นเหงื่อไหลเข้าตาทำให้ผ้าพร่าเหมือนมีหมอกเสียงเครื่องดังยาวขึ้นอีกคราวนี้ลากยาวกว่าทุกครั้งฉันรู้สึกเหมือนพื้นเอียงโลกหมุนช้าๆรอบตัวใครบางคนพูดอะไรเร็วมากเสียงทับซ้อนจนฟังไม่ออกกลิ่นฉุนแรงขึ้นจนฉันต้องกลั้นหายใจโทรศัพท์สั่นอีกครั้งเสียงสามีแทรกเข้ามาเหมือนของแหลมเขาพูดถึงการตัดสินใจพูดถึงความถูกต้องฉันอยากปิดเสียงแต่ปลายนิ้วไม่ขยับมือฉันเย็นลงทั้งที่หัวใจเต้นรุนแรงพยาบาลคนหนึ่งขยับสายบนตัวแม่เสียงคลิกดังชัดอีกคนมองจอเครื่องแล้วหายใจเข้าลึกแววตานั้นทำให้ท้องฉันหดเกร็งฉันรับรู้ถึงความเงียบที่กำลังคลี่คลุมทีละน้อยเสียงติ๊ดกลับมาอีกครั้งแต่จังหวะเปลี่ยนไปฉันรู้สึกเหมือนกำลังฟังภาษาที่ไม่เข้าใจปลายนิ้วแม่เย็นจัดจนฉันสะดุ้งฉันกุมแน่นขึ้นราวกับจะดึงความอบอุ่นกลับมาความทรงจำผุดขึ้นอีกภาพแม่ยืนรอหน้าบ้านในคืนฝนตกเสียงฝนในหัวดังแข่งกับเสียงเครื่องจักรกลิ่นดินเปียกในความทรงจำตีกับกลิ่นโรงพยาบาลหัวฉันหนักอึ้งจนต้องหลับตาชั่วครู่เมื่อฉันลืมตาแสงไฟยังจ้าเหมือนเดิมเสียงฝีเท้ารอบตัวเร็วและถี่ขึ้นใครบางคนเรียกชื่อฉันแต่เสียงเหมือนมาจากไกลมากโทรศัพท์ยังคงส่งเสียงสามีอย่างไม่รู้จบฉันยืนอยู่ตรงนั้นระหว่างอดีตกับปัจจุบันระหว่างคำว่าหน้าที่กับลมหายใจที่ริบหรี่ระหว่างเงินที่ถูกส่งไปกับมือแม่ที่กำลังเย็นลงเสียงเครื่องดังขึ้นอีกครั้งเปลี่ยนจังหวะจนหัวใจฉันเต้นผิดไปจากเดิมเสียงเครื่องดังขึ้นอีกครั้งเปลี่ยนจังหวะจนหัวใจฉันเต้นผิดไปจากเดิมฉันก้มลงใกล้แม่รู้สึกถึงผิวที่เย็นเฉียบเหมือนหิมะฝ่ามือแม่อ่อนแรงแต่ฉันยังจับไว้แน่นราวกับถ่วงเวลาลมหายใจของเธอเบาเหมือนสายลมแรกของเช้าวันหนาวพยาบาลสองคนเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้นปากพูดกันด้วยคำย่อที่ฉันฟังไม่ทันเสียงล้อเตียงลากพื้นดังก้องในห้องเหมือนจังหวะสับสนของโลกฉันมองไปยังหน้าจอเครื่องวัดชีพจรตัวเลขกระพริบอย่างรวดเร็วติดติดติดแต่ไม่เป็นจังหวะสม่ำเสมออีกต่อไปโทรศัพท์ในมือยังสั่นฉันเห็นชื่อสามีปรากฏขึ้นอีกครั้งเสียงเขาต่ำและแข็งนี่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันคำพูดนั้นแทงทะลุใจฉันราวกับมีมีดเล็กๆกรีดอกฉันกลืนน้ำลายพยายามไม่ให้เสียงสะอื้นหลุดออกมามือพยาบาลสลับสายและกดปุ่มบางอย่างฉันเห็นไฟบนเครื่องเปลี่ยนสี แสงสีแดงสะท้อนบนใบหน้าแม่ทำให้ผิวเธอดูซีดขึ้นกว่าปกติฉันหายใจติดขัดอากาศเหมือนถูกบีบออกจากปอดทุกเสียงรอบตัวตีกลับเป็นคลื่นสับสนในหัวฉันแม่ขยับตัวอีกครั้งเผยให้เห็นรอยย่น และเส้นเลือดบางๆบนแขน ฉันโน้มตัวลงใกล้ชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลมหายใจแม่เบา และไม่สม่ำเสมอราวกับต้องการบอกอะไรบางอย่างฉันกระซิบเรียกชื่อแม่ทั้งที่เสียงตัวเองสั่นจนเกือบแตกพยาบาลหันไปเรียกหมอเสียงดังขึ้นข้างหูฉันราวกับฟ้าร้องหัวใจฉันเต้นแรงจนเกือบหลุดออกมานอกอกอกลิ่นยาผสมกลิ่นโลหะเข้มข้นจนฉันแทบหายใจไม่ออกเครื่องวัดชีพจรอย่างต่อเนื่องคราวนี้รัวและไม่เป็นจังหวะฉันมองไปที่โทรศัพท์เห็นหน้าสามีเหมือนภาพหลอนเขายังคงพูดเรื่องความไม่จำเป็น และหน้าที่ที่เขาไม่อยากทำคำพูดของเขาซ้ำในหัวฉันเป็นคำตัดสินที่เย็นชาและโหดร้ายฉันพยายามผลักเสียงออกแต่เหมือนมันฝังลึกเข้าไปในหัวใจแม่ขยับมืออ่อนๆมือฉันจับไว้แน่นขึ้นจนรู้สึกเจ็บเสียงเครื่องดังขึ้นเป็นคลื่นแผ่ไปทั่วทั้งห้องเหมือนจะกลืนทุกอย่างพยาบาลสองคนสลับกันทำงานอย่างเร็วแววตาพวกเธอบ่งบอกความกังวล ฉันรู้สึกเหมือนเวลาช้าลงทุกสิ่งรอบตัวเคลื่อนไหวในอัตราที่ต่างกันติดติดติดเสียงเครื่องดังยาวต่อเนื่องตัวเลขบนหน้าจอพุ่งสูงแล้วลดลงอย่างรวดเร็วฉันรู้สึกถึงแรงสั่นจากมือแม่เธอกำมือฉันเบาๆราวกับส่งสัญญาณหัวใจฉันกระตุกเหมือนถูกตบแรงๆจากความหวาดกลัวและความรักฉันยืนจ้องใบหน้าแม่รู้สึกถึงลมหายใจอุ่นบางๆที่ยังหลงเหลือแสงไฟสะท้อนบนเส้นผมสีเทาทำให้เธอดูเปราะบางกว่าที่ฉันเคยเห็นแต่เธอยังคงส่งพลังบางอย่างผ่านสายตาให้ฉันรู้สึกไม่ยอมแพ้ฉันสูดลมหายใจลึกฝืนความเจ็บปวดและความหวาดกลัวไว้เสียงโทรศัพท์เงียบลงชั่วคราวฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นชัดขึ้นแต่ทันใดนั้นเองเครื่องวัดชีพจรยาวแล้วค้างจนห้องเหมือนหยุดเวลาฉันมองมือแม่ที่ยังอ่อนแรงแต่ยังกำมือฉันไว้แน่นทุกอย่างรอบตัวเงียบจนฉันแทบได้ยินเสียงเลือดไหลในตัวเองฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากหัวใจราวกับถูกดึงเข้าไปในมิติของความกลัวพยาบาลหันมามองฉันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวลฉันยืนนิ่งลมหายใจติดขัดรู้สึกถึงความอึดอัดเหมือนถูกกดใต้ทะเลลึกในใจฉันมีเพียงคำถามเดียวจะทำอย่างไรให้แม่ยังอยู่ตรงนี้ฉันจับมือแม่แน่นขึ้นอีกครั้งรู้สึกถึงความอบอุ่นที่เหลืออยู่น้อยนิดเครื่องวัดชีพจรยังติดไม่หยุดจังหวะไม่สม่ำเสมอเหมือนหัวใจโลกทั้งใบโทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้งแต่ฉันไม่รับอีกแล้วปล่อยให้เสียงหายไปฉันโฟกัสอยู่ที่มือแม่ที่สายตาแม่และที่ลมหายใจที่อ่อนแรงแต่ยังมีชีวิตความเงียบกดทับห้องทุกอย่างรอบตัวเหมือนชะงักไว้ ฉันรู้สึกถึงแรงดึงจากอดีตและแรงกดดันจากปัจจุบัน หัวใจฉันเต้นแรงเกินกว่าที่ฉันจะนับได้แต่ยังคงยืนยันว่าอยู่ตรงนี้ฉันก้มลงกระซิบชื่อแม่เบาๆราวกับคำพูดนั้นจะหยุดเวลามือแม่ขยับอีกครั้งคราวนี้นิ้วสั่นเล็กๆเหมือนพยายามตอบสนอง หัวใจฉันเหมือนระเบิดทั้งความกลัวความรักและความเจ็บปวดปนกันลมหายใจของแม่แผ่วเบาแต่ยังคงมีอยู่เหมือนแสงเทียนในความมืดฉันจับมือแม่แน่นที่สุดราวกับว่าแรงนั้นจะดึงเธอกลับมาฉันมองไปรอบๆห้องแสงไฟเงาคน และเครื่องจักรทั้งหมดกลายเป็นฉากหลังสิ่งเดียวที่ชัดเจนที่สุดคือมือแม่ที่ยังอุ่นอยู่ในฝ่ามือฉันใจฉันเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวผสมกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนและในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าต้องยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อแม่แม้ทุกอย่างรอบตัวจะสั่นสะเทือน และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าต้องยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อแม่แม้ทุกอย่างรอบตัวจะสั่นสะเทือนเสียงเครื่องวัดชีพจรยังติดไม่เป็นจังหวะทำให้หัวใจฉันสับสนไปด้วยแสงไฟในห้องสะท้อนบนหน้าพยาบาลทำให้เห็นสีหน้าเคร่งเครียดของพวกเขาชัดเจนลมหายใจแม่เบาลงอีกคราวนี้แทบไม่รู้สึกถึงแรงฉันก้มลงกระซิบเรียกชื่อแม่ช้าๆให้ทุกคำเป็นเสียงสั้นและชัดฝ่ามือแม่อ่อนแรงฉันกำไว้แน่นจนข้อมือชาเสียงติดจากเครื่องรัวเร็วขึ้นเหมือนจะเตือนอะไรบางอย่างฉันรู้สึกถึงแรงกดในอกเหมือนใครกำลังบีบหัวใจฉันโทรศัพท์ยังสั่นในกระเป๋าฉันไม่ได้สนใจอีกแล้วเสียงสามียังดังอยู่ในหัวเป็นเหมือนแววความโกรธที่ไม่จางแต่ฉันไม่สนฉันต้องอยู่ตรงนี้เพื่อแม่เพียงคนเดียวทุกอย่างรอบตัวเหมือนช้าลงเหลือเพียงฉันกับแม่พยาบาลสองคนแลกสายตากันก่อนรีบปรับเครื่องมือให้เหมาะสมมือของฉันยังจับมือแม่แน่นเหงื่อไหลตามขมับเสียงหัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกอลมหายใจแม่อ่อนแต่ยังมีจังหวะบางอย่างให้ฉันยึดฉันเริ่มเอื้อมมือไปลูบหลังแม่เบาๆราวกับจะสื่อสารความรักผ่านการสัมผัสแสงไฟบนเพดานกระพริบอีกครั้งทำให้เงาของฉันและแม่บนเตียงสั่นไหว เสียงติดเครื่องช้าลงชั่วครู่แล้วกลับมาถี่อีกครั้งหัวใจฉันปั่นป่วนทั้งกลัวทั้งหวังทั้งเจ็บปวดฉันมองใบหน้าแม่เห็นความเหนื่อยความอ่อนล้า แต่ยังมีประกายบางอย่างประกายของความพยายามความเข้มแข็งแม้ร่างกายอ่อนแรง ฉันก้มลงกระซิบชื่อแม่อีกครั้งช้าและชัดทุกคำเหมือนเป็นคำสัญญาฝ่ามือแม่สั่นตอบฉันเล็กน้อยราวกับยังมีชีวิตอยู่ในปลายนิ้วพยาบาลเข้ามาใกล้กระซิบกับฉันด้วยเสียงเบาคุณต้องเข้มแข็งเธอรับรู้ทุกอย่างที่คุณทำอยู่คำพูดนั้นแทงใจฉันเหมือนแสงไฟส่องผ่านความมืดฉันยืนกุมมือแม่แน่นขึ้นรู้สึกถึงความอบอุ่นเล็กๆที่เหลืออยู่เครื่องวัดชีพจรยังติดต่อเนื่องจังหวะยังไม่สม่ำเสมอแต่ยังมีชีวิตฉันสูดลมหายใจลึกพยายามกักแรงใจเอาไว้หัวใจฉันเต้นแรงเหมือนจะระเบิดแต่ในความเจ็บปวดนั้นมีความแน่นอนบางอย่างแม่ยังอยู่และฉันยังสามารถอยู่ตรงนี้เพื่อเธอได้เสียงโทรศัพท์ในมือค่อยๆเงียบลงฉันไม่สนอีกแล้วสิ่งเดียวที่ชัดเจนที่สุดคือมือแม่ที่ยังอุ่นอยู่ในฝ่ามือฉันฉันรู้สึกถึงแรงชีวิตที่เล็กแต่มั่นคงไหลผ่านมือแม่มายังฉัน ในความเงียบและความสับสนรอบตัวฉันสัมผัสได้ว่าฉันไม่ใช่คนเดียวที่ต่อสู้ฉันก้มลงแนบใบหน้ากับมือแม่รู้สึกถึงลมหายใจบางๆของเธอหัวใจฉันเต้นตามจังหวะนั้นราวกับกำลังปรับเข้ากับชีวิตที่ยังอยู่พยาบาลทุกคนทำงานอย่างรวดเร็ว และเงียบเหมือนเราอยู่ในโลกของเราเองฉันรู้สึกถึงความรักและความหวังที่ยังไม่ดับแม้ทุกอย่างรอบตัวจะปั่นป่วนฉันกุมมือแม่แน่นขึ้นอีกครั้งสัญญากับตัวเองในใจว่าจะอยู่ตรงนี้ไม่ยอมปล่อยไม่ว่าภาระความกลัวหรือเสียงใดจะเข้ามาขวางเสียงเครื่องติดเริ่มนิ่งขึ้นเล็กน้อยฉันได้ยินจังหวะหัวใจแม่ชัดขึ้นความหวังเล็กๆนั้นส่องประกายท่ามกลางความมืดและความสับสนรอบตัวฉันสูดลมหายใจลึกอีกครั้งปล่อยความกลัวบางส่วนไปกับลมหายใจในหัวใจฉันเต็มไปด้วยความตั้งใจและความรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับแม่ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกแรงกดดันรอบตัวไม่สามารถทำให้ฉันถอยฉันจะยืนอยู่ตรงนี้และยืนอยู่เพื่อแม่จนกว่าโลกจะหยุดหมุน ฉันยังคงกุมมือแม่แน่นเงยหน้ามองใบหน้าที่เคยอ่อนล้าแต่ตอนนี้สงบลงเสียงเครื่องวัดชีพจรเริ่มนิ่งจังหวะสม่ำเสมอชัดเจนเหมือนหัวใจกลับมาเต้นอย่างมั่นคงลมหายใจแม่ลึกขึ้นช้าๆเหมือนฟื้นจากความฝันที่ยาวนานพยาบาลถอนหายใจเบาๆรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าพวกเธอผ่อนคลายฉันนั่งลงข้างเตียงน้ำตาไหลออกมา โดยไม่รู้ตัวแต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจมือแม่ยังอุ่นอยู่ในมือฉันราวกับยืนยันว่าทุกอย่างยังไม่สูญเปล่าโทรศัพท์ที่เคยสั่นอยู่ในมือฉันถูกวางลงโดยไม่สนใจเสียงใดๆความโกรธความไม่เข้าใจทุกคำพูดของสามีไม่มีผลต่อช่วงเวลานี้อีกต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตแม่และการที่ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอแสงไฟในห้องอ่อนลงแสงเงาของเราสองคนบนเตียงสงบและอ่อนโยนฉันกระซิบกับแม่เบาๆให้เธอรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้เสมอ แม่จับมือฉันแน่นขึ้นราวกับตอบกลับคำสัญญานั้นความหวังความรักและความอบอุ่นกลับคืนมาในห้องนั้นอย่างช้าๆแม้โลกภายนอกจะวุ่นวายและเสียงคนรอบข้างจะไม่เข้าใจฉันก็รู้ว่าฉันทำสิ่งที่ถูกต้องฉันมองใบหน้าแม่อีกครั้งยิ้มเบาๆ และรู้สึกว่าใจทั้งสองของเราสัมผัสกันโดยไม่ต้องพูดคำใดนี่คือช่วงเวลาที่ฉันเข้าใจว่าความรักแท้จริงไม่ต้องการเหตุผลหรือความยุติธรรมฉันอยู่ตรงนี้เพื่อแม่เพื่อชีวิตที่ยังมีอยู่และเพื่อใจของเราที่ไม่เคยยอมแพ้และในความเงียบสงบของห้องนั้นทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบอย่างแท้จริง